ในคืนวันโกนอันเงียบสงัดกลางบ้านไม้ทรงไทยที่แสงจันทร์ลอดผ่านรอยแตก หมูยอ แมวส้มขนฟู และทองแดง เจ้าฮัสกี้หน้ามึน ซึ่งสวมปลอกคออักขระโบราณ ต่างจ้องเขม็งยังเงามืดทะมึนที่ค่อยๆ คืบคลานอยู่ใต้เตียงเจ้าของ หมูยอขนพองจนเรืองแสงสีทองอร่าม ราวกับต้องมนต์ ขณะที่ทองแดงกระโดดเห่าด้วยท่าทางประหลาดไปรอบๆ จนเจ้าของตื่นขึ้นมาดุด่า ด้วยความรำคาญใจที่โดนปลุกกลางดึก แต่ภายใต้เงามืดที่มนุษย์มองไม่เห็นนั้น คือภาพที่ชวนใจสลาย เพราะแมวปริศนาคือดวงวิญญาณโปร่งแสงของแมวเก่าที่ตายไปนานแล้ว ซึ่งกลับมาเพื่อเตือนภัยร้ายครั้งสุดท้าย กล้องซูมผ่านร่างวิญญาณไปที่ใต้หมอน ซึ่งงูเห่าเผือกตัวเคืองแอบซ่อนอยู่ และกำลังแผ่แม่เบี้ยเตรียมปลิดชีวิตเจ้าของในชั่วพริบตา สองเกลอสัตว์เลี้ยงไม่ได้เล่นสน แต่พวกเขากำลังประสานพลังกับพี่ใหญ่ผู้ล่วงลับ เพื่อปกป้องชีวิตคนสำคัญที่สุดในบ้าน ท่ามกลางบรรยากาศลี้ลับที่แฝงไปด้วยความผูกพันอันแสนอบอุ่น ว่าความรักของสัตว์เลี้ยงนั้น ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ตาเห็น และอยู่เหนือความตายเสมอ